าษณ์109 ปีของกรมตำรวจไทย มันต้องพูดอย่างนี้ดิ นะแต่ช่วงนี้มันก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเขานั่นแหละ จะถามว่ามันเรื่องปกตินะ เรื่องยุ่งเรื่องต่างๆเนี่ยมันเรื่องปกติยุคใครยุคเขาแหละนะยุคใครยุคเขา ก็ใคร พวกใครมากก็ลากกันไปพวกใครน้อยก็ย่อมแพ้ไป เรื่องปกติวงการไหนก็ตามนะผู้ชม มีดีและมีชั่วปนกันไป วงการสักยันต์วงการผ้าเหลืองมีหมดนะ แบ่งพวกพ้องน้องพี่นะนี่เรื่องจริงนะผู้ชมแต่เราต้องรับให้ได้ นะแต่ทั้งเขา บางอย่างก็เรื่องของเขาบางอย่างก็เรื่องของเราก็ปนกันไป คนที่มีลมหายใจนะเงินต้องใช้ทุกอย่างต้องเติมเนี่ย นะครับเขาก็แก้ไขกันไปแต่ผู้ชมผู้ฟังเรามาคุยของวัตถุมงคลเนี่ยมันไม่อันตรายวัตถุมงคลต่างๆที่ผมตั้งเราให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยแต่รุ่นแต่ละอย่างเนี่ย ราคาไม่สูงแล้วก็ พันท่าน แล้วก็แท้ 100% ด้วยนะ ไม่ได้แท้ธรรมดา นะครับบอกให้ฟังเท่านี้ เห็นไหมท่านผู้ชม ที่มองเห็นอยู่นะที่มีทั้งเหรียญหลวงปู่สวงแล้วก็ มีตะกรุดเนี่ยนะก็ไม่หลายวัดหรอก นะครับที่ผมอ้างอิงไว้ก็คือที่เขาสุนโม นะส่วนเบี้ยแก้นะเป็นสายเขมรหลวงปู่สวง มันมีฤทธิ์นะครับเบี้ยแก้เนี่ยไม่ธรรมดา บางคนจะทำอะไรก็ตามพิสูจน์ไม่ได้แต่ไอ้เบี้ยแก้ตัวเนี้ยมันพิสูจน์ได้ นะของหลวงพ่อองค์เนี้ย นะครับพูดอย่างนี้ไปเลย นะครับพิสูจน์ได้เพราะมันเหมือนมีชีวิตนะมันมี อะไรที่ดิ้นอยู่ในตัวของเขาเอง นะครับ บางคนไม่รู้นะท่านผู้ชมเพราะมันไม่เคยเห็น เหมือนเราไม่เคยเห็นไม่รู้จักนะมันก็มีแต่ว่าจริงๆแล้ว พุทธคุณพวกนี้ทำได้ทุกคนแหละฮะแต่อยู่ที่ความสามารถ
ผู้ใดไม่เห็นและไม่มีการแก้ไขโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย ผู้ใดเห็นก็จงออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียงนะครับ เชิญท่านสมาชิกออกเสียงลงคะแนนเลยครับ
เรามาคุยเรื่องหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ นะ พุทธคุณต่างๆนะครับเอาให้ผู้ชมได้ชมไปนี่คือเหรียญ นะครับหลวงพ่อโสธรนี่ของกรมตำรวจที่ฝากไว้ นะผู้ชม ที่ฝากไว้ให้เราประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะในรุ่นนี้เลยนะของกรมตำรวจอายุ109 ปีเนี่ยของบิ๊กต่อนี่แหละถ้าเรียกภาษาชาวบ้านรู้จักกันเนี่ยนะบิ๊กต่อ นะที่ดูแลอยู่นะครับเป็นผทบอยู่เนี่ยนะผตรสิไม่ใช่ทบ นะครับนี่แหละฮะ นี่คือของแท้สูตรดั้งเดิมที่เขาพุทธาภิเษก หลายวันละแหละ5 วันละเลยนะผู้ชม วันละที่สุดยอดสุดขลัง สุดดังแห่งปี นะครับบางคนไม่รู้ นะครับ ถ้าศึกษาสักนิดหนึ่งว่าเขาปลูกเสกเนี่ยโอ้โห ท่ามกลางเกจิอาจารย์ท่านสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร แล้วก็หลายอย่างนะที่ท่านปลูกเสก เรียกว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางของขลังในยุคนี้ก็ว่าได้ นะครับท่านผู้ชม เพราะเหรียญหลวงพ่อเนี่ย มันเป็นอมตะนะ ว่าจะเหรียญหลวงรุ่นไหนก็ตามหรือจะเป็น หลวงพ่อ โสธรเนี่ย เป็นอมตะผมบอกให้เท่านี้ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วถึงไม่บอกเยอะเพราะเป็นอมตะแบบไหน
เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ 445 ท่านนะครับครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไปเชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ผู้ใดเห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการเสียงข้างมาก
พูดมากก็เหมือนพูดเรื่องจริงนะผู้ชมนะแต่ให้ผู้ชมได้รู้จักไว้
ผู้ใดเห็นด้วย สงวน
นะครับรู้จักไว้ก็ไม่ผิดไม่พลาด
ใช้สิทธิ์ แปรมติ
นะครับเรื่องราวของวัตถุมงคล
เสียง
นะ
งดออก
ถ้าเป็นของหลวงปู่สวงนี่ก็ต้องขนานแท้สูตรดั้งเดิมเลย นะครับ